สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนั้นที่กบได้ไข่ปลามาเนาะวันนี้กบก็เลยจะชวนทุกคนทำ หมกไข่นะคะ อะไร ใช่ปะ หมกไข่ปลาแบบอีสานนะคะ ทุกคนกบใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยปกติกบไม่ใส่ถุงมือเท่าไหร่เพราะว่าทำกินเอง แต่วันนี้กบทาสีเล็บจุดแบบจัดจ้านไปหน่อยกลัวแบบ อาจจะมีดราม่านะ อันนี้ก็คือไข่ปลานะคะ ทุกคนได้ไปทำความสะอาดแล้วกบขออนุญาตไม่รู้นะคะ ว่าไข่ปลามันชื่อว่าอะไร ก็ได้มาจากร้านเกาหลีวันนั้นนะคะ ทุกคน แต่กบก็ยังบอกอีกทีว่ากบไม่รู้ว่าปลามันคือปลาอะไรนะไข่นะคะ แล้วก็ ส่วนผสมของเราก็มีเครื่องแกงของเราก็จะมี พริกข่าตะไคร้ หอมแดง เกลือ พริกข่าตะไคร้หอมแดงเกลือนะคะ ทุกคน ส่วนผักของกบเนี่ยกบก็จะใส่เท่าที่มีนะคะ จริงๆถ้า หมกนะคะห่อหมกหรือว่าหมกอะไรที่เป็นแบบอีสานอีสานมันขาดไม่ได้เลยคือแมงลักนะคะ ทุกคนแต่กบไม่มีนะคะ ก็คือก็ใส่ ผักขะแยงบ้านกบนะคะ ผักขะแยงหรือเปล่าแต่บ้านกบเรียกผักขะแยงนะคะ แล้วก็ผักชีลาวต้นหอมด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะมี ผงชูรสแล้วก็ปลาร้านะคะ ทุกคนมาเลยมาเริ่มกันเลย เอาไข่ปลาลงไปใน ถ้วยของเรา ชุบ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ขอโทษค่ะ ใส่ไข่ปลาลงไป แบบนี้ ใส่เครื่องแกงของเราลงไป จริงๆแล้วกบก็ ในนี้ก็คือมันมีเกลืออยู่แล้วเนาะ ก็จะใส่ผงชูรส อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ มากน้อยตามใจเลยนะคะทุกคน น้ำปลาร้าสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราสามารถ เติมน้ำปลาได้นะคะ เวลาเรากินนะ คลุกเคล้าค่ะ อ้อกบขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวกบไปเอามา ขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไข่ไก่นั่นเอง นี่ ใส่แค่ฟองเดียวก็พอ กบขออนุญาตเติมน้ำปลาสักนิดนึงดีกว่านะทุกคน เพราะว่า รู้สึกว่าปลากบจะเยอะไป น้ำปลาก็1ช้อนไปเลย เผื่อใส่ผักใส่อะไรมันจะ กล้องอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะทุกคน คือกล้องอาจจะไม่สวยงามประมาณนั้น เพราะว่ากบใช้ iPhone ของกบนะ iPhone ของกบมันรุ่นเก่านะคะ สามีก็พูดอยู่เป็นประจำเลยว่าให้กบไปเปลี่ยนสักทีเถอะของเธอมันแก่แล้วของเธอมันอายุมากแล้ว แต่กบก็ยัง คงคอนเซปต์ของกบนะคะ ทุกคนว่าไม่เปลี่ยนนะ สามีพยายามบอกกบหลายครั้งมาก ตั้งแต่กลับเมืองไทยรอบนี้นะ กลับมานางจะไปเปลี่ยนให้กบของกบเนี่ยมันเก่ามากนะคะ ก็คือ iPhone 8 นะ จริงๆตอนนี้มันล้ำสมัยไปถึงไหนตอนไหนแล้ว กบเป็นคนที่เก่าอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยเกี่ยวแบบเทคโนโลยีส่วนมากกบไปถ่ายทำก็ อย่างที่บอกนะ ไปถ่ายทำ ส่วนมากก็ใช้กล้องของคุณสามีนะทุกคน แล้วก็ เวลาแบบภาพสวยๆก็จะเป็นกล้องของคุณสามีมากกว่านะคะ ทุกคนจะคือกบเนี่ย กบก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กบนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าทำเท่าที่มีนั่นแหละค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเอาผักใส่เลยนะคะ ยอดวิวของเราก็ไม่ได้แบบปังขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้ปังไม่ได้แบบรายได้เยอะขนาดนั้นก็ทำแบบ สนุกสนุกไปค่ะอย่าเครียด เพราะว่า คือ จะซื้อมา อันนี้ความคิดส่วนตัวนะกบขออนุญาตขอโทษนะคะ ความคิดส่วนตัวนะ คือ สำหรับกบแล้วนะ ก็แล้วแต่มันเป็นอันนี้ความคิดของกบเองก็คือ ถ้ามันคงเสียถ้ามันเสียเดี๋ยวกบคงจะไปเปลี่ยนนะคะ แต่ตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังไม่อยากจะเปลี่ยนในตอนนี้นะทุกคน เพราะว่ามันก็ ยอดวิวก็ไม่ได้แบบรายได้ของเรามันก็ไม่ถามว่ากบสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะ แต่ว่า กบรู้สึกว่ามันใช้ได้อยู่อ่ะ <laughs> ทุกคนเข้าใจความรู้สึกของกบไหมคือมันใช้ได้อยู่ก็เลยช่างมันเถอะอะไรแบบนี้บอกสาวว่าที่รักพอเหอะแค่นี้แหละพอไม่ต้องเปลี่ยนหรอกอะไรแบบนี้นางก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนางก็ คือ iPhone ที่นี่นะทุกคนเหมือนกับเวลาเราผ่านไป หมดสัญญาแล้วนะคะเขาก็จะถามเราว่าเธอจะ มาเปลี่ยนไหมมาเปลี่ยนหมายความว่าถ้ากบใช้ iPhone 8 เธอก็มาเปลี่ยนเป็น iPhone 9 ในราคาเท่านี้เท่านี้เขาก็จะมีแบบเอาเครื่องไปเทิร์นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคือที่นี่มันก็โอเคเขาก็ส่งข้อความมาเรื่อยๆอะค่ะของบริษัทที่กบใช้อยู่นะ แต่เนื่องด้วยกบก็ยังไม่อยากจะ เปลี่ยนนะคะโอเค ใส่ฟอยล์นึงนะคะแล้วก็มี ใส่ฟอยล์อันนึงเผื่อทะลุนะคะทุกคน แล้วก็จะมีใบตองนิดหน่อย จะห่อแบบง่ายๆเลยนะทุกคน <coughs> ขออภัยค่ะ ชุบ แบบ ทำไปคุยไปแล้วกันนะคะทุกคนจ๋า ใส่ผักไป กบจะนึ่งในซึ้ง โอ้ย มีผิด นี่ค่ะ หนึ่งห่อ ทำแบบง่ายๆ สไตล์ต่างคนต่างแดน <laughs> โอเค ต่อไป โอ้ อากาศทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน เวลาเรา แต่ละปีละปีก็จะมีความทรงจำเตือนเราเนาะ ปีนี้เวลานี้เป็นแบบนี้ ปีนี้เวลานี้เป็นแบบนี้ แต่ปีที่แล้วเนี่ยร้อนแล้วนะทุกคน แต่ปีนี้ดูสิ อ้าว เอาไปสัก ครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะเดี๋ยวกบตัด คือปีนี้อ่ะร้อนทำไมมันร้อนช้าสำหรับกบกบคิดว่ามันร้อนช้ามากเลยนะ ทุกปีเนี่ยร้อนแล้วนะ เวลานี้นะทุกคนจ๋า แต่ปีนี้ทำไมรู้สึก มันควรจะร้อนได้แล้วนะ มันมีความทรงจำเตือนมาบอกว่าปีนี้เราไปเดินตรงนั้น ปีนี้เราไปเดินตรงนี้ แต่เนี่ยมันยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะร้อนเลยอะทุกคนจ๋ากบงงมาก ปกติลาสเวกัสเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบนี้เลยนะ ก็แอบงงอยู่เหมือนกันนะ อากาศเปลี่ยนแปลงมาก ที่บ้านเราก็ร้อน ลูกสาวบอกนอนเปิดแอร์ หลาน แม่จ๋าแม่จ๋าหลานชาย มันร้อนทุกคน ไม่รู้ค่าไฟเท่าไหร่เลยนะ ที่บ้านเรา ที่บ้านกบเนี่ย มีแอร์อยู่3ตัวนะทุกคน มีห้องนอน3ห้อง มีห้องนอน2ห้อง มีห้องรับแขก1ห้อง มีห้องนอน2ห้องก็คือติดแอร์ทั้ง2อันทั้ง2ห้อง แล้วก็ห้องรับแขก1ห้องก็คือติดแอร์ด้วยอะไรแบบนี้ ได้2อันแล้วนะคะ ก็เลย ปีนี้ไม่รู้นะคะว่า ค่าไฟจะเท่าไหร่ <laughs> แต่ส่วนมากเขาอยู่ คนต่างจังหวัดน่ะกบไม่กบอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ กบหมายถึงคนต่างจังหวัดเหมือนแม่กบนะ เขาจะไม่เข้าไปนอนในห้องอ่ะกบก็ไม่เข้าใจ พยายามให้เขาไปนอนในห้องนะคะทุกคน แต่เขาไม่เข้าไปอ่ะกบก็ แบบเราจะไปบังคับแม่เราได้ยังไงเนาะทุกคนกบว่าหลายๆคนอาจจะไม่สามารถบังคับแม่ตัวเองได้กบก็ปล่อยท่าน ท่านมีความสุขแบบไหนให้ท่านทำทุกคนชีวิตของคนเรามันสั้นมากเลยนะ ถ้ามีความสุขพ่อแม่เราอะมีความสุขแบบไหน ให้ท่านทำ เราอะเป็นลูก พาท่านไปกินไปกินไปเที่ยวไปกินไปเที่ยวอะ ในวันที่ท่านมีแรงที่จะไปกับเรา พาท่านไปเถอะทุกคน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ขนาดว่าไม่ใช่แม่กบจริงๆนะ คือ ในวันที่ท่านมีแรงไปกับเราเนี่ย พาท่านไปเถอะทุกคน อันนี้เรื่องจริง พาท่านไปเถอะ ในวันที่ท่านมีฟันเต็มปาก ยังมีฟันเคี้ยวอาหารเนี่ย พาท่านกินของอร่อยอร่อยซื้อของอร่อยอร่อยให้ท่านกิน พาท่านไปในที่ที่ไม่เคยไป ถ้าเราสามารถทำได้ พาท่านไปในที่ที่แบบที่เราอ่ะมีความรู้สึกว่าเราอยากพาแม่เราไป อยากพาแม่เราไปเที่ยวตรงไหน เราพาไป อยากให้แม่เรากินอาหารอะไรอร่อยอร่อยที่เราคิดว่าแม่เรากินแล้วแม่เราชอบ ซื้อให้แม่เรากินทุกคน ท่านอยู่กับเราไม่นานหรอก เชื่อกบเถอะ ไม่ได้แช่งท่าน เพราะว่าอย่างน้อยนะอายุท่านก็เยอะแล้วนะคะ ทุกคนดูแลท่านในตอนนี้เรามีเวลาดูแลท่านในตอนนี้เดี๋ยววันนึงเราจะเสียใจว่าโอ้เราไม่น่าเลย ตอนที่ท่านอยู่เราอาจจะดูแลท่านไม่ดีพออะไรแบบเนี้ยกบไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้น อยากให้แบบว่าถ้าเราสามารถทำได้ทำไปเลยค่ะ พาท่านไปเที่ยว พาท่านไปกิน ที่กบเริ่มทำ YouTube เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่เต็มที่ที่ทุกคนจะเห็นว่ากบพา ตอนที่กบกลับเมืองไทย แล้วกบพาแม่ไปเที่ยวไปกินไปเที่ยว จริงๆกบทำทุกครั้งนะทุกคนกบทำทุกครั้งที่กบบินไปเมืองไทยกบจะทำทุกครั้ง แล้วก็พาไปกินพาไปเที่ยวแบบเนี้ยเหมือนที่กบพาไปในรอบเนี้ยแต่เพียงแต่ว่ากบเพิ่งจะมาทำ YouTube แบบเต็มตัวแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วก็
ให้โชว์แบบไม่ใช่ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าเออกบพาแม่ไปแบบนี้จริงๆเนี่ยกบพาท่านไปเที่ยวไปนู่นไปนี่เมื่อรอบที่แล้วไป ศรีสะเกษอุบลหรือเปล่าเมื่อเที่ยวที่แล้วเนี่ยแม่น่ะ เป็นท่านมีโรคประจำตัวเนาะท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่รอบนี้ คือท่านแข็งแรงกบได้พาท่านไปหลายที่เลยโอเคค่ะทุกคนเราก็จะไปเตรียมตัวนึ่งกันนะ
กบก็ตั้งซึ้งให้ร้อนก่อนนะคะตอนนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนึ่งจากหวดนะคะทุกคนแต่ว่ามาเทใส่หม้อ ในนี้นะคะทุกคน ชุบ ร้อนๆนะคะ
So what we got here?
ห่อหมกปลาค่ะห่อหมกไข่ปลา ลองนี้ไหม
Oh yes.
ที่เราได้มา โอ้ โอ้น่ากินมากค่ะ หมกหนึ่งคงไม่พอสำหรับเราสองคนน่ากินมากทุกคนน่ากินสุดๆหิวข้าวเลยอ่ะ เราก็นึ่งข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่คือ ไข่ปลา นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคุณอำนาจ นี่ค่ะ โอ้ย <laughs> ไข่ปลา เราคงไม่พอหรอกกบว่าเอามาอีกอันนึงเลย โอ้ยร้อน โอ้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 ยพออีไม่ค่อย โอ้ยอันนี้คือจำพรแถมมาทั้งนี้ คือน้ำลายแต่
ไม่ขนมเมื่อกี้
ขนมอะไรอย่า โอ้ ห่อนี้น่ากินเหมือนกันนะ หอมใบตองด้วยทุกคนพอดีมันมีโอ้มี พอดี กบเหลือใบตองไงมันก็เลยหอมดูสิ ดูมันหอมใบตองมากเลยเนาะที่รักเนาะ หอมไหม อุ้ยน่ากินนะ นี่ทุกคนน่ากินสุดๆโอ้หิวข้าวมากทุกคนกบบอกเลยว่าหิวข้าวสุดๆข้าวเหนียวของกบก็เสร็จแล้วน่ากินไหมคะทุกคน ถ้าแบบว่า ถ้าไม่เผ็ดเวลาพวกกบกินห่อหมกเนาะเวลาไม่เผ็ดใช่ไหมคะกบก็จะเอาพริกป่นนะทุกคนพริกป่นใส่มัน ใส่น้ำปลานะคะผงชูรสนะคะเหมือนพริกป่นบ้านเราแจ่วบ้านเรานะคะทุกคน ทุกคน มันน่ากินสุดๆซูมอินเข้าไป ยั่วทุกคนไปเลย นั่นก็คือห่อหมกปลาห่อหมกไข่ปลาของเราก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟโอเคค่ะกบไปแล้วขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ